สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการพลังสตรีปีสองนะคะกับดิฉันรวิชาทางสุบุตรค่ะแน่นอนนะคะว่ารายการนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่เป็นต้นแบบในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมนั่นเองค่ะอย่างช่วงแรกของรายการเรานะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน้อยคนนักนะคะที่จะอุทิศแรงกายแรงใจและก็ผันเปลี่ยนตัวเองมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมค่ะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Dips in Search of the Self เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีความแปลกแล้วก็แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆในสังคมหนังสือเล่มเดียวเล่มนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดแรงบันดาลใจและก็จุดประกายให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอุทิศตนดูแลเด็กที่มีภาวะออทิซึมนะคะและตอนนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะดรขวัญหานส่งกิจพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะดรขวัญ โหชื่นชมชื่นชมมาตลอดเพราะว่าทำงานตรงนี้มาแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปทำงานสบายๆแบบเป็นนักธุรกิจหรือว่าเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นนักการธนาคารทำไมอะไรที่ดลใจให้เรา ทำงานให้กับเด็กที่มีภาวะออทิซึม
จริงๆสำหรับขวัญเองอะค่ะเป็นเป็นคนที่ไม่เก่งเลขไม่ชอบการธนาคารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จิตวิทยาหรือว่าการทำงานกับเด็กอะค่ะจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่ชอบที่สนใจคือขวัญเนี่ยสนใจด้านจิตวิทยาแล้วก็ด้านชีววิทยาแล้วก็ด้านภาษาสเปนแล้วขวัญไปเรียนวิชาจิตวิทยาเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่เขาสั่งมาให้ต้องไปอ่านเขาเขียนในมุมมองของนักจิตวิทยาคนหนึ่งซึ่งทำงานกับเด็กคนนี้อะค่ะเขาเล่าตั้งแต่เริ่มต้นว่าเด็กคนนี้เข้ามาได้ยังไง
ค่ะ
พฤติกรรมเป็นยังไงจนถึงวันสุดท้ายที่จบออกไปจากจากการบำบัดอะค่ะ
คราวนี้ภาวะออทิซึมนี่มันเป็นยังไงคะ
ค่ะเด็กที่มีออทิซึมเนี่ยจะมีลักษณะหลักๆสามอย่างนะคะอย่างแรกคือการเข้าสังคม
ค่ะ
อย่างที่สองคือการสื่อสารคือเขาจะมี ข้อจำกัดทางการเล่นร่วมกับคนอื่น
อืม
บางทีอาจจะไปที่สนามเด็กเล่นอาจจะวิ่งวนอยู่รอบๆเด็กคนอื่นเขาเล่นกันอยู่ตรงกลางเด็กคนนี้ก็อาจจะ ดูสถานการณ์อยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุยกับเพื่อนเขาสนใจเรื่อง
ค่ะ
อียิปต์
อืม
ประวัติศาสตร์ของอียิปต์ก็จะคุยแต่เรื่องอียิปต์เพื่อนจะเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่อง เบนเทนอะไรนี่ก็ไม่สนใจก็อันสุดท้ายคือพฤติกรรมที่อาจจะ บางทีเราใช้คำว่าหมกมุ่นนะคะคือจะทำซ้ำๆซ้อนๆหรือว่าจะมีอะไรที่ที่เราเรียกว่าแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ
อ่าก็คล้ายๆกับเด็กที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้
หรือว่า ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าโหการอยู่กับเด็กนี่ก็ยากอยู่แล้วนี่คราวนี้ต้องอยู่กับเด็กที่มีภาวะออทิซึม
ค่ะ ค่ะ
ต้องปรับตัวยังไงไหมหรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นอยู่แล้วก็เลยสามารถทำงานตรงนี้ได้
ทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าเราอดทนหรือเราต้องมานั่งใจเย็นนะคะ แต่มันคือค่อยๆการการมองการสังเกตเล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆ เด็กที่มีออทิซึมทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ละคนก็แตกต่างกันไป แล้วเราถ้าเราเข้าใจเด็กคนนี้ที่มีออทิซึม
อืม
แล้วเอาทักษะแบบเดียวกันที่ใช้กับเด็กคนนี้มาใช้กับเด็กอีกคนที่มีออทิซึมมันไม่ work
แต่คราวนี้การที่จะมาพูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีภาวะออทิซึมอันนี้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองยากกว่าไหม
ค่ะ ยากกว่าค่ะ
ยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือคือเด็กทุกคนนะคะที่เข้ามาที่ขวัญได้เจอ
ค่ะ
เวลาเราฝึกเขาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเขาไม่ได้มีมุมมองที่คิดว่าออทิซึมเป็นสิ่งไม่ดีนะ
คือเขาเป็นเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งซึ่งก็คือยังใสอยู่เหมือนเป็นผ้าผืนสีขาวใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
ผู้ปกครองเขามีมุมมองของเขามาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คำว่าออทิสติกคำว่าออทิซึมเนี่ยพอเขาได้ยินเขาสะดุ้ง
อืม
ผู้ปกครองแบบมีมุมมองมาอยู่แล้วจากสิ่งที่เขาได้ยินว่าออทิซึมมันเป็นอย่างนี้นะออทิซึมจะอาละวาดจะไปทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
จะต้องเลี้ยงจนจนโตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำให้ผู้ปกครองเขาเวลาเขาเข้ามาเขาก็แบกอันนี้มาด้วย
อืม
แต่ผู้ปกครองเนี้ยก็จะมีมุมมองที่มันเป็นโรคนะ มันเป็นสิ่งไม่ดี มันจะเป็นข้อจำกัดในชีวิตของของลูกของเขา
อืม ค่ะทั้งๆที่จริงๆ
ซึ่งเราก็ต้องมานั่งย้อนกลับไปใหม่ว่าความคิดพวกนี้มันมาจากไหน แล้วมันหมายความว่ายังไงสำหรับผู้ปกครอง การที่มีลูกที่มีออทิซึมจริงๆมันหมายความว่ายังไง ลองไปคุยกับผู้ปกครองคนอื่นดูไหมว่าที่ที่มีลูกโตกว่านะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันประสบการณ์ของเขาที่เป็นผู้ปกครองของน้องที่ที่มีออทิซึมที่อายุสิบขวบละยี่สิบละสามสิบแต่งงานไปละเป็นยังไงบ้าง
อืม มีกรณีไหนที่เป็นเคสที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเด็กคนนี้เนี่ยจากคนที่มองว่าเนี่ยแหละภาวะออทิซึมคือแง่ลบ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากมีไหมคะ
ค่ะคำว่าความสำเร็จในชีวิตเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่ก็มีเด็กหลายๆคนหรือว่าผู้บุคคลหลายๆคนที่มีออทิซึมที่ขวัญมองชีวิตเขาแล้วก็เออเขาก็เป็นมีชีวิตที่มีความสุขดีแล้วเขาก็พอใจกับชีวิตที่เขาที่เขามีอยู่แต่ขวัญก็มีเพื่อนที่มีออทิซึมหลายๆคน
ค่ะ
ที่ทำงานมีชีวิตสบายพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่บางคนแต่งงานมีลูกอ่ะลูกมีออทิซึมเขามีความเข้าใจที่เกี่ยวกับออทิซึมมากกว่าคนอื่น
อยู่แล้วทำงานมาตลอดสิบปีเนี่ยนะคะเคยมีบ้างไหมว่าโอ้โหเราตั้งใจทุ่มเทแต่ว่ามันท้อมันรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเลือกทางเดินชีวิตมาถูกหรือผิดกันแน่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เคยมีไหม
เอ่อคือขวัญไม่มีที่คิดว่าเลือกมาผิดทาง แต่ก็จะมีว่าท้อว่าทำไมทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีมันจะเหนื่อยกายมากกว่า เวลาทำงานกับเด็กมันต้องมีการวิ่งตามเด็กมีการลงไปกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะและในขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดด้วยว่าเราทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเป้าหมายของการที่ทำกิจกรรมนี้อยู่มันคืออะไรแต่ปกติขวัญเป็นคนที่ชอบชอบงานด้านนี้มากก็เลยทำให้ยืดแบตขึ้นไปได้อีกนิดนึงอะค่ะคือมันเหมือนมันเป็นกำลังใจให้เราอยากจะมาทำงานทุกวัน
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงที่มีพลังความคิดทางด้านบวกมากๆเลย จะถามนิดนึงในมุมกลับหลายคนมักจะมองว่าเออเรามาทำงานเพื่อสังคมเนี่ยต้องเป็นคนให้
ค่ะ
ทีนี้เราเคยรู้สึกบ้างในมุมกลับไหมว่าเราได้อะไรจากเด็กที่มีภาวะออทิซึมหลังจากที่เราว่าคลุกคลีกับเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะขวัญไม่เคยรู้สึกว่าขวัญเป็นคนให้เลยอะค่ะแต่เหมือนแบบไปเดินเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับเด็กและครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ละครอบครัวแล้วสิ่งที่เราได้มันเยอะมันเยอะมากเลยค่ะ
อืม
มากกว่าสิ่งที่เราให้ด้วยซ้ำเพราะเราเห็นแต่ละก้าวที่เขาเดินใช่ไหมคะเด็กทั่วไปพัฒนาการทุกอย่างมันมาโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้ทุกก้าวที่เขาเดินเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากการที่เราให้เข้าไปการที่พ่อแม่เขาพยายามการที่โรงเรียนทำงานร่วมกับพ่อแม่เพื่อให้คำแรกที่เด็กสามารถพูดได้มันหลุดออกมา
ค่ะ
แล้วแล้วแต่ละก้าวเนี่ยมันมันตื่นเต้นมากอะค่ะเหมือนเราเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาแล้วก็ไปร่วม celebrate ไอ้สิ่งก้าวเล็กๆเนี่ยทุกก้าวกับเขามันเหมือนแบบอธิบายไม่ถูกอะค่ะเต็มเต็มใจ
ค่ะ เคยมองไหมว่าอนาคตของตัวเองอีกสัก ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยตัวเองจะยังทำงานให้กับเด็กที่มีภาวะออทิซึมหรือว่าอยู่อย่างนี้ต่อไปไหม
ค่ะ คิดคิดคือขวัญคิดว่าก็คือคงคงเป้าหมายของขวัญคือคือบุคคลที่มีออทิซึมอะค่ะแต่ว่าการบำบัดเนี่ยขวัญก็คงบำบัดไปเรื่อยๆแต่ว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงสังคมเป้าหมายระยะยาวนะคะอยากเห็นเมืองไทยเปลี่ยนไปแล้วเปิดกว้างยอมรับคนที่มีความต้องการพิเศษมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะว่าพอเรายอมรับคนกลุ่มหนึ่งได้เดี๋ยวเราก็เปิดกว้างยอมรับได้อีกหลายๆกลุ่มแล้วสังคมที่มันแตกต่างหลากหลายอะค่ะมันเป็นสังคมที่ที่เต็มมากกว่าที่มันอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมมากกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราทำมาเนี่ยเราได้อะไรจากตรงนี้บอกสังคมนิดนึง
ค่ะ เอ่อมันทำให้เรา เห็นความเป็นมนุษย์อะค่ะ แล้วเล็งเห็นว่าความสวยงามของการที่มีคนคนนี้อยู่ในโลกนี้มันคืออะไร
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งมุมมองของนักจิตวิทยาคลินิกนะคะหลายๆคนถ้าน้องๆกำลังสนใจอาชีพนี้ฟังดรขวัญอยู่นะคะก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งแรงกายแรงใจให้ช่วยเหลือสังคมได้แบบนี้บ้างนะคะวันนี้ต้องขอบคุณดรขวัญด้วยนะคะได้รับความรู้มากมายเลยเป็นอีกหนึ่งภาวะนะคะภาวะออทิซึมที่ครอบครัวยุคใหม่กำลังสนใจขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าพลังสตรีมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนค่ะเติมเต็มชีวิตตัวเองได้แล้วยังเพิ่มรายได้กับชุมชนของเธออีกด้วยนะคะด้วยการทำเครื่องประดับ handmade ที่ตอนนี้โหยอดขายถล่มทลายต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากและยังส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
รู้หรือไม่คะว่ากระเทียมนั้นสามารถกำจัดสิวบนใบหน้าหญิงสาวได้ โดยการปลอกเปลือกกระเทียมแล้วหั่นกระเทียม นำน้ำที่ออกมาจากส่วนที่หั่นมาทาบริเวณที่เป็นสิวอักเสบ ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ แปดถึงสิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ส่วนวิธีการค้นพบนี้เป็นเพราะผู้ที่ศึกษาได้ทดลองนะคะ หลังจากพบว่ากระเทียมมีส่วนประกอบของซัลเฟอร์ และเป็นหนึ่งในยาที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อโรคอื่นได้อย่างดีการใช้กระเทียมทาผิวที่เป็นสิวนั้น ไม่เพียงแต่แค่กำจัดสิวเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยกำจัดรอยจุดด่างดำจากสิวได้ด้วย
คุณผู้ชมคะ เห็นเครื่องประดับที่ริชาใส่อยู่ไหมคะ นี่คือเครื่องประดับ Handmade Bohemian and Chic Style นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้รับความนิยมล้นหลามมากจากชาวต่างชาติ ซึ่งก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูแหล่งผลิตที่นี่เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ริชาอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองสองนะคะ เขากำลังทำอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวตามริชามาเลยค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ยมีทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นั่งกันอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เจอแหล่งต้นตอตัวจริงเสียงจริงแล้วพี่วิค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่านี่นะคะ
อือฮึเป็นไง
ไปเดินตอกข้าวสารมา เห็นชาวต่างชาติมุงอย่างนี้เลย
อือฮึ อือฮึ
มุงดูแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีเห็นทำมือให้ดูเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายอยู่แล้ว
อือฮึ
คือชาวต่างชาติชอบมาก
ใช่ๆอือฮึ
อันนี้จุดเริ่มต้นเป็นยังไงมายังไงถึงเลือกทำเครื่องประดับ
อือฮึ
handmade bohemian chic style เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆเดิมทีแล้วอะนะคะ ก็คือว่าทำกันในครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ ก็เอาไปขายส่งที่ถนนข้าวสารปรากฏว่าชาวต่างชาติชอบงานประเภทนี้มาก
อืม ค่ะ
ก็ ก็ทำไม่ทันเนาะ ก็เลยบังเอิญก็รู้จักกับเพื่อนตุ๊กค่ะ
อา
คุณจันทประภาคุณพัฒน์
คุณตูค่ะ
อือฮึแล้วก็แม่ค่ะ
อาเป็นคุณเพื่อนคุณแม่
ก็เลยบอกเออ ถูกอยู่ตรงนี้ มีเพื่อนผู้หญิงบ้างที่สนใจอยากทำงานไหม ที่เป็นแม่บ้านช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
ค่ะ ก็เลยเข้ามาหาเพื่อนที่นี่ พอเข้ามาเนี่ย เรามองว่าที่นี่มีผู้หญิงเยอะ
ค่ะ
คนไม่มีงานทำ แบบแม่บ้านที่ต้องดูแลลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
หลายคน
ตอนแรกอยากได้สักกี่คน
เยอะมาก
อยากได้สักกี่คนมาช่วยเรา
ไม่เชิงหรอก ตอนแรกก็คือแบบก็ลองทำ ถ้ามีออเดอร์เราก็ลองทำ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องหลายคน แต่ด้วยความที่แบบว่าได้เงินจากกองทุน
ค่ะ อา
พอดีมีกองทุนรู้ รู้เรื่องกองทุนเข้ามาพอดี ก็เลยได้
ค่ะ
ได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนมา
อืม
ก็เลยเริ่มขยายงานมากขึ้น หมายถึงว่าเริ่มไปส่งประตูน้ำมากขึ้นจากนี้เราก็เลยเริ่ม
ค่ะ อา
อุ๊ย พอได้เงินตรงนี้ช่วยขยายตลาด
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มมองหาว่ามีตุ๊กมีพี่พัฒน์ช่วยกันใช่ไหมหลังนั้นก็เลยว่าเอ้ย
อา
ขอรวมตัวหลายๆคนหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ว่ามีแม่บ้านคนไหนบ้างที่อยากทำงาน เชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะ
อา
คนมาประมาณ ยี่สิบคน
ยี่สิบคน
เราก็ปูเสื่อกันแบบว่าอย่างนี้เลยนะมานั่งสอน
นั่งสอนเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็ ก็ ก็ชวนมาก็มานั่งสอนงานกัน
พี่วิเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งสอนพี่ตุ๊กก็ทำอยู่แล้ว
ค่ะก็ ก็เป็นการอยู่แล้ว ค่ะ ก็มาสอนงานกัน คนหนึ่งที่พี่ประทับใจคือปุ้ม ปุ้มที่อยู่ในตอนนี้ที่ว่าเงินบทบาทสตรีด้วยกันนะคะ อย่างที่
ค่ะ
วิก็นั่งเขานั่งอย่างเงี้ยเขาก็ปกติเนาะเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่วิเห็นก็คือเขาไม่โอกาสที่เขาจะไปทำนอกบ้านน้อยมาก
อืม
เพราะว่าขาเขาไม่ดี
พี่เขาเป็นอะไร ขาเขาไม่ดี
ค่ะ ขาเขาไม่ดีก็คือเดินไม่ถนัด
อืม อา
แล้วก็อีกอันนึงที่แบบว่าที่ยังจำได้แล้วรู้สึกดีนะ ก็คือมีพี่คนหนึ่งที่เขาเขาตัดผมสั้นอย่างเงี้ยเนาะ พี่ก็บอกว่าเอ้ยพี่ผมเท่มากเลยเนาะอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันรู้จักตุกตอนหลัง
ค่ะ อา
พี่เขาเป็นมะเร็งเพิ่งทำคีโมมา
อืม
เออตรงนี้แหละเราก็เลยแบบก็ตอนนี้เป็นใครน้องเฟิร์นเนาะที่มาช่วยเราเออน้องเฟิร์นมาช่วยเราอยู่ลูกสาวเขาอะ
ค่ะ ลูกสาวเขาเพราะว่าคุณแม่เป็นมะเร็ง
มะเร็งแล้วเขาก็มาช่วยงานเราตรงนี้ได้บ้างไง
อา
จากงานเครื่องประดับแฮนด์เมดกิ๊บเก๋ที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแค่ตามออเดอร์ลูกค้าเท่านั้น แต่พอพี่วิภาวดีได้เห็นภาพคนที่ว่างงาน และก็ขาดโอกาสในการหารายได้ มาร่วมกันทำงานกว่า ยี่สิบ คน ความคิดที่ว่าจะทำแค่ตามออเดอร์ก็ดูจะไม่เพียงพอซะแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงเก่งคนนี้จึงต้องวางแผนงานระยะยาวเพื่อช่วยเหลือเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วโอกาสดีๆก็เกิดขึ้น เมื่อพี่วิภาวดีที่รวมตัวกับเพื่อนๆ ห้า คน ได้รับเงินทุนสร้างอาชีพมาถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของผู้หญิงกลุ่มนี้ค่ะ
หลังจาก ขอทุนได้ละ
อือฮึ
รวมตัวกันได้ละ ออเดอร์แต่ละเดือนที่บอกว่ามันอาจจะลดลงบ้างแต่ว่ามันพอจะเลี้ยงชีพไหมเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ พอ พอเลี้ยงชีพกันแน่นอน เพราะจากเดิมที่ไม่มีงานทำ ตอนนี้ก็มีงานทำกันอืมใช่
อ่า ทุกคนอ่าจากเราที่มาปูกันกับเพื่อนช่วยกันสร้างอาชีพ
อือฮึ ใช
คราวนี้ชักอยากรู้แล้วเห็นทุกคนกำลังนั่งทำกันอยู่
่ อือฮึ
สินค้าตัวแรกของพี่วิ
อือฮึ
คือชิ้นไหน
เป็นลูกปัด เป็นลูกปัดญี่ปุ่นตอนแรกแล้วก็มันจะมีเครื่องร้อยอะค่ะ
อ่า ค่ะอ๋อต้องใช้เครื่องร้อย
อ่าเครื่องร้อยต้องมีเครื่องร้อย คนก็จะนั่งร้อย ร้อยกัน แล้วพอร้อยเสร็จเราก็จะมา อ่า ติดหนัง
พี่วิบอกกับริชาว่างานชิ้นแรกที่ทำนั้นเป็นสายหนังผูกข้อมือร้อยลูกปัดญี่ปุ่นโดยใช้เครื่องร้อยลูกปัดเข้ามาช่วยสร้างลายสวยๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะจากนั้นก็นำหนังมาติดเป็นสายรัดข้อมือ แล้วก็ไม่เสียแรงจริงๆกับงานชิ้นแรกนะคะเพราะว่าลูกค้าชาวต่างชาติแห่มาซื้อกันเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าทำขายกันไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเห็นรายได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้ไอเดียพี่วิก็กระฉูดอย่างต่อเนื่องคราวนี้เปลี่ยนมาทำต่างหูเชือกเทียนสีสันสดสวยซึ่งก็ถือเป็นไอเดียที่แปลกมากๆเพราะริชารู้มานะคะว่าคนส่วนใหญ่มักจะนำเชือกเทียนมาหุ้มกรอบพระแต่นี่พี่วิกลับนำมาทำเป็นเครื่องประดับโอ้โหเลิศมากๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายจังเลยค่ะคุณผู้ชมที่เราไม่สามารถเผยเทคนิคการทำต่างหูเชือกเทียนได้เพราะพี่วิเขาบอกว่าเป็นข้อมูลลับเฉพาะโอ้ย
โดยปกติคนที่ทำงานเชือกเทียนก็มีเยอะนะ แต่ว่าของเรามันต่างกันตรงที่ว่า
ค่ะ อ่า
โดยปกติเชือกเทียนมันจะมีแว็ก มันจะมีแว็กเอ่อ
ได้อย่างนี้
มันจะมีแว็กเทียนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ แล้วที่มันพอเขาทำเนี่ย มันจะมีเชือกเทียนมันจะไม่สวยแต่เรามีกรรมวิธีที่ทำให้
อ่า
เชือกเทียน ไขเทียนตรงเนี้ยมันหายไป
อ่า
สีมันก็เลยทำให้สีมันสว่างขึ้น อือฮึ
คือถ้าเป็นทั่วไปสีมันจะขุ่นๆพูดง่ายๆของเราแตกต่างของคนอื่น
ใช่ มันจะมีแว็กแล้วก็เหนียวเหนียว ตรง ตรงที่ว่าเราทำให้มันสีสดขึ้นมากขึ้น แล้วก็แว็กหายไปตรงนี้ยากอยู่
อ่ามี ความแตกต่างตรงนี้แล้วก็เรียกว่าแพงและยากกว่าอะไรอย่างนี้คราวนี้
ใช่ค่ะ อือฮึ ยากกว่า ยากกว่า อาจจะวิธีทำเหมือนกันแต่ยากกว่าอือฮึ
มีกำไล มีสร้อยมีตุ้มหูซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมาก
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
หลักๆแล้วประมาณนี้ป่ะคะกำไลสร้อยตุ้มหู
ค่ะเครื่องประดับ
ทุกอย่าง
ที่ประกอบร่างกาย อือฮึ ใช่เข็มขัดทำได้ค่ะเข็มขัดก็คือจากลูกปัดอย่างนี้แหละ
เข็มขัดก็ทำได้ คือ
แล้วเราก็ทำเข็มขัดแต่วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์
อ่าอ่าไม่เป็นไรแต่ว่าวัสดุวัตถุดิบมีลูกปัดกับเชือกเทียนหลักๆอ่าแล้วก็อาจจะเพิ่มว่ามีโลหะนิดหน่อย
อือฮึจ้ะ ลูกปัดกับเชือกเทียนใช่อือฮึ อ๋อถ้า ถ้าเป็นเชือกเทียนนี่เราต้องประกอบกับ เอ่อ โลหะ ซึ่ง ซึ่งเป็นทองเหลืองซึ่งถ้าลูกค้าต้องการสามารถทำเป็นเงินได้
ค่ะ อ๋อแล้วแต่ลูกค้าออเดอร์ได้มีพวงกุญแจด้วย
ก็คือเป็นโครงเงินใช่อือฮึ พวงแกะ พวงกุญแจนี่ ได้เป็นไอเดียที่ขึ้นมา เพราะบางคนเขาไม่ใส่ตุ้มหูกันไง
อ่า
ก็เลยว่าเออเป็นของชำร่วย บังเอิญที่อบต.บางบัวทองเขาอยากได้ของชำร่วย
ค่ะ อ่า
โจทย์ก็เขาบอกว่าอยากได้พวงกุญแจ
โอเค
เราจะทำไงก็เลย ได้ตรงนี้มา
เอ๊ะแต่ริชาอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าสินค้าของพี่วิชิ้นไหนขายดีที่สุด ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ และเราก็ได้คำตอบที่เจ๋งจริงๆ เพราะพี่วิเธอบอกแบบไม่ลังเลเลยค่ะว่าขายดีทุกชิ้น โอ้สุดยอดจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้ พี่วิยังบอกกับริชาอีกด้วยนะคะว่าต่างหูเชือกเทียนสีสดสวยที่เห็นอยู่นี้ ได้รับความนิยมเอามากๆในแถบประเทศยุโรปแหม่ๆก็ชาวต่างชาติเขาก็ชอบสไตล์เดียวกับบ้านเราเหมือนกันนะคะ ส่วนสายหนังผูกข้อมือร้อยด้วยลูกปัด จะเป็นที่นิยมของลูกค้าชาวญี่ปุ่นและก็อเมริกันค่ะ แต่สิ่งที่ริชาตกใจเอามากๆก็คือ คุณลูกค้าชาวอเมริกันซื้อผลงานของพี่วิไปแล้วก็ไปติดแบรนด์ของตัวเองขายในต่างประเทศค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าหัวใสรายนั้นอัพราคาสูงถึง สิบ เท่า คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ สามพัน บาทต่อชิ้นเลยนะคะเนี่ย ทั้งๆที่ซื้อจากพี่วิไปแค่ สามร้อย บาทต่อชิ้นเท่านั้น
แหมคิดแบบนี้แล้วน่าเอาไปขายให้บ้างหรือไม่ก็เราไปขายสามพัน
ก็บะอือฮึ ใช่
เลยดีไหมเนี่ย
เราต้องอยู่เมืองนอกมั้งเนาะใช่เราต้องมีแบรนด์แล้วก็อยู่ที่นู่นมั้งใช่
ต้องมีแบรนด์เนาะต้องมีแบรนด์ สงสัยจะต้องคิดแบรนด์เป็นวิภาวดีโลเปส
อือฮึ ไม่ ตอนนี้เราได้แล้วเราได้
อ่า
เอ่อ Art Crew อ๋อ
อ๋อ
ที่ Art Crew ประมาณว่าทีมงานของคนทำงานศิลปะนะ อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมดีไหม <chuckles>
โอ้น่ารักจังเลยดีดีขอให้ขายดีแต่คราวนี้เนี่ยขายดีแล้วแต่ว่าอยากจะขอเรียนวิชาได้ไหมอ่ะ
ค่ะอือฮึ ง่าย ได้เลยค่ะเดี๋ยวนะ
พาไปดูหน่อย
จะบอกว่าดีเลย จะได้รู้ว่าปกติที่เชือกเนี่ยมันมีเทียน
ค่ะ
ลองจับดูแบบม้วนจริงๆแล้วจะได้รู้ว่ามันแตกต่างจากที่
อ่า
product ที่ทำแล้วยังไงบ้าง
ได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวลุกไปพร้อมกันเลย
งั้นเชิญค่ะ จ้ะ อือฮึอือฮึใช่
เอาอันนี้ไปด้วยหนึ่งอันนั่งตรงนี้นะคะขออนุญาตค่ะสวัสดีอีกรอบนึงค่ะมานั่งตรงนี้เลยอุ้ยอุปกรณ์มีไม่เยอะใช่ไหมคะ
นั่งดูพี่ๆเขานานแบบนี้ ทีนี้ก็ถึงคิวริชาจะลงมือทำต่างหู Bohemian and Chic Style แล้วล่ะค่ะ อุปกรณ์ก็มีเชือกเทียนสีต่างๆ ลวดทองเหลือง กรรไกร คีมปากเป็ด เม็ดทองเหลือง อุปกรณ์ที่ใช้มีไม่มากเลยนะคะ ใครอยากทำตามก็ลองดูได้ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องตอกตะปูลงบนโต๊ะแบบนี้เพื่อยึดติดกับเชือกเทียน จากนั้นนำเชือกความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร สำหรับร้อยต่อกับลวดทองเหลืองแบบนี้ล่ะค่ะ ขั้นตอนต่อมานำลวดทองเหลืองที่เราเตรียมขึ้นรูปเป็นแกนของต่างหูมาเสียบยึดกับตะปูที่ตอกเอาไว้ แล้วสุดท้ายก็นำเชือกเทียนที่ตัดไว้แบบนี้ มาร้อยผูกติดกับลวดทองเหลืองต่อกันไปเรื่อยๆจนเสร็จ เราก็จะได้ต่างหู Bohemian and Chic Style แบบที่ริชาทำแล้วล่ะค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมที่สนใจและก็มีเวลาว่าง ลองไปหาอุปกรณ์ทำกันเองที่บ้านได้นะคะ เพื่อจะได้รายได้เสริมแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ริชาก็เป็นเหมือนกับหนึ่งในแรงงานของพี่วิไปแล้วเรียบร้อย
จะใช้คำว่าแรงงานเลยเนาะแบบว่าทีมงานที่ช่วยกันหาแรงงาน
ทีมงานทีมงาน Art Crew ทีมงาน
โอเค
Art Crew คราวนี้เนี่ย
อือฮึ
เอ่อพอเป็นหนึ่งในทีมงานก็เลยอยากจะทราบค่ะว่าตัวพี่วีเองรู้สึกไงบ้างพอหลังจากที่เฮ้ยเราไปเจอกองทุนนี้แล้วก็ได้เริ่มรวมตัวกันมาเป็นทีมแบบนี้จนถึงทุกวันนี้รู้สึกไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยเนาะ
ได้เพื่อนใหม่
ได้เพื่อนใหม่เยอะขึ้นแล้วก็ได้
ค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่คอยมาช่วยงานทำงานกัน
อืม
แล้วก็ถามว่าชีวิต ของทุกคนเนี่ยไม่รู้สิปุ้มก็มี รายได้เพิ่มขึ้นเนาะที่ทำงานตรงนี้ไงใช่ไหมอือฮึ
ค่ะ นี่ใช่ไหมคะที่บอกว่าประทับใจเขามากครั้งแรกที่เห็น
ใช่ใช่เขาตั้งใจเขาเป็นคนทำงานที่ใช้ทำคนเก่งมากในทีมเลยอือฮึ
อ่า
ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงบ้างสำหรับ
ก็
ทั้งสองคนทั้งคุณปุ้มเต้
อือฮึ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำงานกับพี่วิแล้วก็มีกองทุนนี้ที่ทำให้เรามีอาชีพจนถึงทุกวันนี้
ก็ถามจริงนะคือว่าตอนนี้คือมีลูกสาวอยู่แล้ว แต่คือตัวเองไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
คือว่าถ้ามีงานอันนี้มาคือเราก็ยังมีรายได้เข้ามาในครอบครัว
อ่า
เหมือนกับว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอก ได้อยู่กับลูกอยู่กับสามีที่บ้าน ก็ก็ดีใจอะค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มีกองทุนนี้เข้ามาเข้ามาช่วยในเรื่องรายได้เข้ามาในครอบครัว
ค่ะ อืมแล้วคุณปุ้มล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
ค่ะมีแล้วค่ะสอง คน
มีลูกแล้ว
ค่ะ
น่ารักมากเลย
ค่ะต้องดูแล
เราถามว่าแบบเออรู้สึกไงบ้าง
ดีค่ะ
รู้สึกดีมากมีลูกแล้วสองคนแล้วมีอาชีพ
ค่ะ มีอาชีพ
ค่ะ
อยู่กับสามี
เห็นเห็นบอกว่าพี่วิเนี่ยคือประทับใจคุณปุ้มมากเพราะว่าเดินเดินได้ไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ๆ คือยืนนาน
เออ
ๆ ไม่ได้ปวดขา
คือทำอาชีพอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมเออแล้วพอทำอาชีพนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ช่วยช่วยได้เยอะนะ
พอทำให้มีความสุขมาก ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะมาก ส่งรถได้
จะจะรวย
ส่งรถได้
ไม่ รวยกว่าวิแล้วอ่ะวิจะขอยืมตังค์แล้วอ่ะตอนเนี้ยเออวิจะขอยืมตังค์แล้วอ่ะ
รวยกว่าพี่วิ มันน่าสนใจอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่บอกส่งรถได้โอ้โห ทุกวันนี้มีตังค์ส่งรถเพราะว่าทำอาชีพนี้ ใช่ไหมคะ
ส่งรถส่งลูกเรียน
โอ้ ส่งลูกเรียนได้เลยคือคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นแหละใช่
พูดสักนิดได้ไหมเนี่ย ว่า
ค่ะค่ะ
ไหม แต่ว่าเป็นหนึ่งในทีมงานของพี่วิแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้บ้างเหมือนอย่างคำยืนยันของคุณปุ้มแล้วก็คุณเต้พี่วิแนะนำหน่อยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อือฮึ ค่ะได้โอเคก็อย่างน้อยก็คือต้องมีรวมกลุ่มกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีความสามัคคีกันรวมกลุ่มกันมาห้าคน
อ่า ห้าคน
ค่ะห้าคนแล้วก็มาคิดโปรเจกต์อะไรดีๆสักโปรเจกต์หนึ่งแล้วมามาทำงานร่วมกันแล้วก็ลองยื่นเขียนโครงการขอ
อ่า
เงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งดอกเบี้ยถูก
ค่ะ อ่า
<laughs> นะคะแล้วก็รวมกลุ่มกัน
อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างของเครื่องประดับ Handmade Bohemian Chic Style นั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งสามท่านด้วยเลยแล้วก็รวมถึงพี่ๆข้างหลังด้วยนะคะขอบคุณคุณปุ้มคุณเต้แล้วก็พี่วิมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการพลังสตรีปี สอง แล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงได้รับแรงบันดาลใจจากผู้หญิงเก่งที่มีพลังน้ำใจเต็มเปี่ยมให้กับสังคมถึง สอง คนด้วยกัน ท่านแรกค่ะ ดรขวัญที่คอยอุทิศตนให้กับเด็กๆที่มีภาวะออทิซึมให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างเท่าเทียม หรือแม้แต่พี่วินะคะที่คอยสละเวลาของตนเองสอนอาชีพ ให้คนในชุมชนนั้นได้ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งคุณผู้ชมท่านใดถ้าเกิดว่าอยากร่วมกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแบบนี้บ้างนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของพลังสตรีปี สอง แล้วนะคะ ดิฉันรวิชาทางสุบุตรลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆมันคือสังคมที่ไม่ให้โอกาสเขาในการในการอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะในการเข้าไปเรียนในห้องเรียนร่วมในการทำงานในการใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไป เด็กกลุ่มนี้ไม่ใช่ภาระของสังคมอะค่ะแต่ว่าการที่สังคมมองเขาเป็นภาระมันคือภาระของสังคมเองมากกว่า